ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาที่นะสวนแตงกวาที่แบบใช้โสมแดงกับอะมิโนนะที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยที่พี่ทิพย์แนะนำมานะเป็นเพื่อนบ้านกันนะอยู่นี่อยู่ที่อำเภออะไรนะครับ
พนัสค่ะ
พนัสครับ
พนัสนะจังหวัดชลบุรี
ค่ะ
นะก่อนที่เราจะคุยในเรื่องของแตงใช้โสมแดงแล้วดียังไงนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของสวนก่อนเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับครับแนะนำตัวทีละคนเลยครับ
สวัสดี
คุณพี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อการณรงค์ครับ
นามสกุลครับ
ผมจันทร์ครับ
พรหมจันทร์ พรหมจันทร์ใช่ไหมครับครับ แล้วคุณพี่ผู้หญิงล่ะครับ
จันสีทำเนา
ชื่ออะไรนะ
จันสี
จันศรี
ทำเนา
ครับครับแล้วด้านหลังนะครับ background ที่สวย
พรทิพย์เหลืองอ่อนค่ะ
ตอนที่หลวงอ่อนนะนี่ upline ใหญ่ที่นี่เลยนะและนี่ upline เล็ก
ครับใจมัน
แต่สุดใจพลอยมุกครับทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องแตงกวาเลยเนาะนี่แตงกวานี่ใช้โสมแดงนี่ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใจมุกครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างความประทับใจ
มันก็ดีอ่ะ
ดียังไงบ้างครับ
เพราะผลผลิตขึ้นมามันก็สวยอ่ะเพราะลูกค้าเขามาพ่อมาเอาเขาก็ติดใจอ่ะ
อ๋อคนที่มาซื้อนะ
จ้ะ
ครับ ส่วนนี้ทำเป็นครั้งแรกเลยไหม
ทำมาแค่ที่ฉีดยาครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก
จ้ะ
ที่สมแดงในครั้งแรกครับที่ทั้งหมดประมาณกี่งานครับ
จ้ะ สองงานตรงนี้สองงาน
ครับ
งานประมาณงาน
อ๋อตรงนี้สองงานด้านหลังผมนะเดี๋ยวเราไปดูในสวนนะครับเดี๋ยวค่อยไปแป๊บนึงเนาะแล้วด้านหลังอีกงานหนึ่งครับ
จ้ะ อ่า
ทั้งสองแปลงเนี่ยใช้โสมแดงหมดเลย
จ้ะ
นะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย ที่ไม่ใช้โสมแดงแตงกวาได้เยอะไหม
ตอนนั้นใช้
ได้เป็นไงบ้างประทับใจไหมได้เยอะไหม
มันก็ดีแต่ผลผลิตมันน้อย
อ๋อผลผลิตมันน้อย
จ้ะ
ครับ
แต่ต้นมันก็งามสวยอ่ะแต่ผลมันไม่ค่อยมี
ได้ อ๋อต้นสวยงามสวยนะแต่ไอ
งามเรือใบ
ผลผลิตไม่ค่อยได้นะแต่รุ่นนี้เนี่ยใช้โสมแดงกับแตงกวาเนี่ยฉีดไปกี่หนแล้วครับ
ครั้งแรกอาทิตย์หนึ่งก็ครั้งหนึ่งมัน ประมาณ5 ครั้ง
ประมาณ5 ครั้ง
จ้ะ
อ๋ออาทิตย์ละครั้งละครั้งเท่ากับว่าแตงกวาตรงนี้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ก็เดือนกว่า
เดือนกว่าอ๋อ7 วันฉีดครั้งหนึ่งนะครับโสมแดงแล้วก็บวกอะมิโนคู่กันนะแล้ววิธีการใช้ยังไงครับ
ที่ใช้อันนี้1 ช้อนจ้ะ
หนึ่งช้อนในซองเนี่ยนะ
จ้ะ
อ๋อหนึ่งช้อนในซองอะมิโนเนี่ยนะครับแล้วก็โสมแดงแล้วครับ
สมแดงก็ใช้ฝาครึ่ง
ฝาครึ่งฝาครึ่งคือฝาข้างใน
30 ซีซี
จ้ะ
อ๋อฝาข้างใน 10 cc นะมันจะมีฝาสีขาวอยู่ฝา
20
30 ซี
เท่าไหร่นะ
ฟาง20 ซีซีฝาครึ่งประมาณ 30
ฝาครึ่งก็เท่ากัน
30นะโดยประมาณนะต่อน้ำ20 ลิตรแล้วก็ใช้อะมิโนเนี่ยหนึ่งช้อนนะครับ
ช้อนลงต่อถังเลยได้กี่ถัง
ช้อนต่อถัง
ช้อนหนึ่ง4 ถัง
อ๋อช้อน4ถังโอ้โห
เหรอ
จ่าย4 ถัง
ถ้าใส่
ประหยัดนะ
อ๋อ
มันนั่นแล้วมันจะจับไป
ใช่ไหมครับ
ค่ะเพราะตัวยาเขาเข้มข้นอ่ะ
อ๋อครับ
ตัวยาเข้มข้นถ้า
อะมิโนใส่
ก็ใส่ขวดน้ำคนละลิตร
ช้อนมันจะเข้มข้นเกินไป
ช้อนหนึ่ง 4 ถัง
ขวดน้ำขวดโค้ก
ค่ะ ช้อนลงไป
อ๋อผสม
10 บาทใช่ไหม
ครับ
ผสมพอดีขวด
ผสมใส่น้ำด้วยก่อน
จ้ะ
อ๋อ
แล้วก็ใช้ส่วนเอา
แบ่งส่วน
ขวดหนึ่งได้สี่ถัง
อ๋อไปแบ่งขวดได้4 ถัง
ถัง 20 ซีเท่ากับ
จ้ะ
ก็คือ80 ลิตร
ช้อน
จ้ะ
เนาะครับอันนี้คือวิธีการใช้นะ7 วันฉีดครั้งหนึ่งเท่ากับ
จิตใจจิตใจ
ฉีดมาทั้งหมดแล้วนะ5 ครั้งนี้แตงได้เดือนกว่านี้เก็บกี่ครั้งแล้วครับเนี่ยอันนี้ครั้งแรกหรือครั้งที่สอง หรือเก็บมานานแล้วเนี่ย
เก็บมา 10 กว่าวันแล้ว
เก็บได้
เก็บมา10 กว่าวันแล้วนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปดูในสวนดีกว่าว่าดียังไงเนาะพี่เนาะไปเดี๋ยวเข้าไปดูในสวนหน่อย
10 กว่าวันต้นมาก
ติด
ครับไป
เลย
เนี่ย
เชิญครับ
ดอกเยอะมากเลย
ครับร่องไหนดีร่องไหนดี
ปิดลูกสวยเยอะ